ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล 53นะครับผมวันนี้แกงไก่นะครับผมแกงเขียวหวานไก่ใส่ตีนไก่ด้วยนะครับผมนุ่มอร่อยและก็สะอาดนะครับผม น้ำกะทิไม่แตกมันมากด้วยนะครับเพื่อนๆเรียกว่าสูตรนี้ใครๆทำก็ชอบและติดใจนะครับเดี๋ยวต้อมจะแนะนำวิธีการทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆรับรองสะอาดนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับผม วัตถุดิบก็จะมีตีนไก่นะครับผมแล้วก็ส่วนของสะโพกไก่นะครับผมสะโพกแอตตอมก็ใช้ประมาณสัก6ชิ้นนะครับผมแล้วก็ไก่สำหรับตีนไก่ก็ประมาณครึ่งโลกว่านะครับผมแล้วก็มีส่วนของใบโหระพาพริกแดงแล้วก็หน่อไม้นะครับหน่อไม้เส้นนะครับผมแล้วก็พริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูปนะครับผมและนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับผมแล้วก็ หางกะทิและหัวกะทินะครับส่วนเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำปลาทิพรสนะครับผมแล้วก็น้ำมันหอยนะครับแล้วผงปรุงรสด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะครับ2กิโลนะครับผมเรียกว่าทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะอยู่กี่คนนะครับ <laughs> เดี๋ยวแอดต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับผมส่วนไก่นะครับมาถึงบ้านก็ขยำล้างด้วยเกลือนะครับผมแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับเพื่อนๆส่วนพริกและ หน่อไม้ก็ล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับก่อนที่จะมาต้มนะครับการต้มก็ใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็ใส่เกลือแกงลงไปนะครับต้มประมาณสัก5นาทีนะครับเพื่อนแล้วก็ตักขึ้นนะครับแล้วขั้นตอนต่อมาก็เป็นการเอาตีนไก่ลงไปต้มให้เขาเปื่อยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับใส่เกลือด้วยนะครับสำหรับ การต้มตีนไก่นะครับเพื่อนๆนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับหน่อไม้ก็เสร็จแล้วใบโหระพาก็เด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมไก่ก็สับชิ้นใหญ่พอควรไม่ต้องเล็กมากนะถ้าทำทานในบ้านนะครับนะครับพอสับเสร็จก็มาล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเรียกว่าสะอาดทุกขั้นตอนแหละครับเพราะว่าทำทานเองในบ้านนะครับผม นี่ครับ มาลงมือทำกันเลยนะครับตั้งหม้อแล้วก็ใส่หัวกะทิกับหางกะทิ อย่างละเท่ากันนะครับประมาณ2กระบวยนะครับเพื่อนๆหรือว่า2ทัพพีนะครับแล้วก็เติมด้วยพริกแกงลงไปนะครับพริกแกงเขียวหวานนะครับ นี่ครับค่อยๆคนให้พริกแกงละลายนะครับ นะครับ เป็นเนื้อเดียวกับน้ำกะทินะครับ เปิดไฟแรงนะครับเพื่อนๆนะครับ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับไม่ต้องรอให้เขาแตกมันนะครับเพื่อนๆใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับล้างสะอาดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยตีนไก่ลงไปนะครับ จะเปื่อยนุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นกระดูกโผล่มาเลยเห็นไหมตีนไก่นะครับ แล้วก็ค่อยๆคนนะครับ น่าทานน่าทาน <laughs> ตามด้วยการใส่หัวกะทิและหางกะทิลงไปนะครับ ยังไม่ต้องใส่หมดนะครับ แล้วก็ใส่หางกะทิลงไปนะครับผม ง่ายๆครับง่ายๆนะครับแอตต้อมทำบ่อยเดือนละประมาณ1ครั้งนะครับเพื่อนๆ <laughs> เป็นเมนูที่มีขายทุกร้านข้าวแกงนะครับเพื่อนๆเป็นเมนูที่ยอดนิยมของคนไทยนะครับผมพูดถึงแกงไก่ก็ต้องนึกถึงขนมจีนเลยใช่ไหมครับ นะครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่ปรุงรสชาติไปเลยนะครับช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผงปรุงรสน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับใส่ลงไปเลยนะครับชิมรสชาติก่อนนะครับว่าพริกแกงเค็มไหมนะครับเราจะได้ใส่น้ำปลาได้กับปริมาณได้ถูกต้องนะครับ เอารสชาติที่เราชอบนะครับเพื่อนๆพอได้ที่แล้วนะครับก็ใส่ หน่อไม้ลงไปเลยนะครับ พอไก่เขาเนื้อไก่เขาสุกแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าทานนะครับน่าทาน <laughs> สะอาดด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ชวนเพื่อนๆไปลองทำทานในบ้านนะครับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยทำเมนูนี้นะครับ นะครับบางท่านอาจจะทำมาหลายเมนูแล้วนะครับผม นะครับรับรองเมนูนี้อร่อยและสะอาดด้วยนะครับเพื่อนๆตามด้วยการใส่พริกแดงและใบโหระพาลงไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆคนนะครับผม ให้ใบโหระพาเขา โดนความร้อนเขายุบตัวลงนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นได้แล้วนะครับ รสชาตินี่อร่อยมากครับแล้วหอมด้วยนะครับเพื่อนๆหอมมากๆเลยนะครับผม โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับเมนูนี้นะครับทานได้1วัน2วันเลยครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับสีสันและหน้าตาของเขานะครับเพื่อนๆมีทั้ง ความเผ็ด ความหวานความเค็มครบรสเลยนะครับผม รสชาติเข้มข้นมากครับเพื่อนๆ ตักใส่ชามแล้วนะครับ ทานควบคู่กับขนมจีนนะครับหรือว่า ข้าวสวยร้อนๆนะครับผมอร่อยครับอร่อยเด็ดเลยนะครับผมหรือว่าจะทำเลี้ยง ในงานบุญงานเลี้ยงอะไรต่างๆได้หมดเลยครับสำหรับแกงเขียวหวานนะครับ นี่ครับหน้าตาน่าทานนะครับผม แล้วก็มีพริกน้ำปลาด้วยนะครับพริกน้ำปลา3รสเคียงข้างนะครับเวลาทาน อาหารเช้าเนาะนะครับบนโต๊ะก็ต้องมีพริกน้ำปลานะครับผมแล้วก็มีขนมจีนนะครับผมอันนี้ก็แบ่งใส่จานมานะครับ ขนมจีนวันนี้2โลเลยครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับนี่ครับตักให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆ น่าทานน่าทานนะครับผม สูตรเด็ดสูตรอร่อยนะครับ ก็มีในช่องต้อมชาแนล53นะครับผมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสูตรเด็ดสูตรอร่อยก็จะมาบอกประจำประจำนะครับผม แล้วเวลาไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายทอดคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปนะครับผมแล้วก็ร้านอาหารอะไรที่อร่อยๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเสมอๆนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากช่องน้อยๆนี้ไว้ด้วยนะครับผม ครับยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับผม <laughs> อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมาทานข้าวด้วยกันครับสวัสดีครับ